เราจะมาเฉลยคำทำนายเลขหนึ่งสีขาวละไพ่ใบที่หนึ่งคือสถานการณ์ตอนนี้นะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเจออะไรมาบ้างนะครับสำหรับปี หกหก นะ สถานการณ์ตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรในใจ และไพ่ใบสุดท้ายปลายปีนี้คุณจะปังหรือไม่เออแม่ชีเฉลิมด้วยนะครับได้เลยจ้าอ่ะถ้าพร้อมแล้วสำหรับตำแหน่งที่บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณเจออะไรมาบ้างเหนื่อยแค่ไหนนะแล้วรู้สึกอย่างไรนะฮะนับหนึ่ง นับสองนับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับสำหรับปีนี้จ้า ได้ไพ่ลุยฝนเนี่ยใส่เสื้อกันฝนแล้วก็ถือร่มนะครับเสื้อกันฝนสีเหลืองเนาะแล้วก็มีร่มสีแดงนะฮะเรียกได้ว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะคุณเจอเรื่องหลากหลายมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าฝ่าฟันอุปสรรค มาเยอะแยะมากมายและที่สำคัญคุณคิดว่าคุณผ่านอุปสรรคและปัญหาด้วยตัวของคุณเองเหมือนเราสู้มาด้วยตัวคนเดียวลำพังมากๆเลยจิตใจค่อนข้างจะต้องเข้มแข็งและต่อสู้สุดๆเลยเนี่ยไม่ว่าจะฟ้าฝนลมอะไรมาก็แล้วแต่เราเหมือนเราสู้เราไม่ถอยเราเดินไปข้างหน้านะทั้งๆที่แบบว่าไม่รู้หรอกว่าจะเป็นยังไงแต่คุณก็เดินต่อไปเรื่อยๆมันเจอเรื่องเซซ้ายเรื่องเซขวาเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลาลักษณะแบบนี้ครับมันมีฟ้ามีฝนมันมีอ่าโอ้โหเหนื่อยมากแต่คุณโชคดีที่คุณมีเสื้อกันฝนแล้วก็มีร่มนะหมอเบิ้ลเชื่อว่าเสื้อกันฝนและร่มนั้นนะครับก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของการทำบุญเนาะนะคุณชอบทำบุญคุณชอบใส่บาตรคุณมีความสุขกับการทำบุญคุณมีความสุขในสิ่งที่คุณ ทำในเรื่องของสาธารณกุศลนะจึงทำให้คุณมีร่มและเสื้อกันฝนด้วยนั่นก็เป็นบ่งบอกได้เลยครับว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคอยให้การช่วยเหลืออยู่แต่ว่าบุญก็ส่วนบุญ กรรมก็ส่วนกรรมเนาะคุณอาจจะมองไม่เห็นว่าใครอยู่กับคุณด้วยแต่บอกได้เลยครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่คุณฝ่าฟันมาเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณด้วยตลอดเวลาก่อนอื่นตอบก่อนนะฮะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่มกราจนถึงวันนี้ เลือดซิบๆกันเลยทีเดียวนะเจอปัญหาหลายอย่างเลยทีเดียวนะทั้งอึดอัดทั้งเหนื่อยอกเหนื่อยใจทั้งปัญหาการเงินทั้งเจอปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้าใจถูกเข้าใจผิดมันเจอความหลากหลายมากมายเลยเหนื่อยเหนื่อยเอาเป็นว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งอีกหนึ่งปีที่เป็นปีแห่งการเหนื่อยถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมอืม เหนื่อยเนาะเหนื่อยเนาะก็เป็นกำลังใจให้นะครับนะสวัสดีคุณหมวยแตงโมนะฮะพี่น้องรักกระดับบอกว่าใบแรกก็ใช่เลยนะฮะเออพี่รัตน์และนี่ดาบอกว่าปีนี้ครบรถค่ะนะน้องหนึ่งหนึ่งฤทัยบอกว่าใช่ครับแม่นมากนะแต่บอกเลยนะบ้านสีขาวทุกคนคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแน่นอนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณนั้นน่ะปกป้องแบบเป็นเสื้อกันฝนให้ เป็นล่มให้ ถ้าคุณไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณอยู่ไม่ได้ แล้วบอกได้เลยนะครับว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากกว่าหนึ่งพระองค์นะ เพราะว่าเสื้อกันฝนก็หนึ่งพระองค์ใช่ไหมล่มก็หนึ่งพระองค์นะ หมอเบิ้ลขอตีแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งที่นับถือเนี่ยมากกว่าหนึ่งพระองค์ที่อยู่ในใจนะ ค่อนข้างจะรักแบบสุดๆเลยอย่างเงี้ยเนี่ยอยู่ในใจ แล้วท่านก็ลงมาช่วยเหลือกับคุณเลยนะ ท่านไม่ทิ้งให้คุณโดดเดี่ยวนะ ท่านให้เครื่องมือเนาะ ให้เตือนสติ ให้กำลังใจนะ อาจารย์ผู้เป็นที่รักของทุกท่านเนี่ยก็ให้กำลังใจและคอยดูแลคุณอยู่ไม่ห่างนะครับ คุณไม่ได้เดินคนเดียวลำพังแน่นอนนะ เออ จริงไหมจ๊ะนะฮะ อืม เอ่อ แม่ชีเฉลิมบอกว่าใช่ค่ะนะพี่แป้นมาลายบอกว่าถูกต้องค่ะนะคุณบ้านน้ำทองบอกว่าถูกต้องนะครับนะอ่ะก็โชคดีนะฮะที่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ชอบทำบุญ รู้สึกว่าฝ่าฟันอุปสรรคไปเยอะแยะมากมายปีนี้โอ้โหปัญหาเยอะเหลือเกินทำบุญก็แยะทำบุญก็โคตรจะเยอะเลยแล้วทุกบุญมีปัญหาหมดทำงานก็โคตรจะเยอะแล้วทุกงานก็มีปัญหาหมดบอกได้เลยว่าค่อนข้างเหนื่อยมากๆเนี่ยทีนี้มาดูกันว่าณปัจจุบันวันนี้นะครับนะหลังจากที่ปีหกหกผ่านเรื่องราวมาค่อนข้างจะเหนื่อยมากๆเนี่ยเรามาดูกันไพ่ใบที่สองณปัจจุบันตอนนี้คุณรู้สึกอย่างไรเนี่ยมาดูครับไพ่ใบนี้ตำแหน่งนี้คุณได้ไพ่ใบนี้ครับนับหนึ่งนับสองนับสามได้ไพ่ใบนี้จ้า ได้ไพ่นะครับคนถือภูกันแล้วก็คาบที่ด้ามภูกันเนาะแล้วก็มีเงารางๆเงาขาวกับเงาดำนะคอยบอกอยู่ตลอดเวลานะครับนะอ่ะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยฮะคุณเหมือนแบบว่ามีสองเรื่องที่หมอเบิ้ลจะให้คำทำนายให้เนาะเรื่องที่หนึ่งก็คือตอนนี้มันเหมือนกับมีเรื่องคนน่ะที่เราอยู่ด้วยกันน่ะมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีวุ่นวายเข้ามาในหูเราตลอดเวลาเดี๋ยวก็ได้รับการสื่อสารที่ดีเดี๋ยวก็ได้รับเรื่องไม่ดีเดี๋ยวคนนั้นทำอย่างนั้นเดี๋ยวคนคือมันเกิดความวุ่นวายในองค์กรเกิดความวุ่นวายในบ้านเกิดความวุ่นวายในคณะเกิดความวุ่นวายในสิ่งที่คุณไปอยู่เนาะมันมีความวุ่นวายหลากหลายเดี๋ยวเรื่องนั้นเข้าหูเราเดี๋ยวเรื่องนี้เข้าหูเราเดี๋ยววิพากษ์วิจารณ์มันมีแต่เรื่องที่ใส่ตัวเราจนทำให้เรารู้สึกอึดอัดและบางครั้งก็เป็นอารมณ์ไปตามนั้นแต่บางครั้งก็เออเข้าใจได้ว่าเกิดอะไรขึ้นบางครั้งก็หืมหมั่นเคี้ยวบางครั้งก็สบายใจเป็นลักษณะแบบนี้นะสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้คุณมีเรื่องราวเข้าหูค่อนข้างจะเยอะนะครับทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีถูกต้องไหมวุ่นวายวุ่นวายนะพี่น้องเรือรักกระดาษเนาะคนนั้นก็มาบอกคนนี้ก็มาบอกคนนั้นก็ให้ทำนั่นคนนี้ก็ให้ทำนี่ไม่รู้จะทำยังไงแถมคนนั้นนิสัยไม่ดีคนนี้นิสัยไม่ดีเราก็ดันไปรู้ไปเห็นเรื่องราวไม่ดีของคนทั่วไปด้วยถูกต้องไหมฮะถูกต้องไหมนะครับและนอกจากนั้นสถานการณ์ณตอนนี้คุณมีความกังวลอยู่นะครับว่าจะยังไงดีเนาะสิ้นปีนี้ นะครับช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราจะทำอะไรดีเนาะจะได้ไปดีไหมจะอยู่ยังไงจะไปยังไงจะทำอะไรนะครับบางคนมีปัญหาเรื่องเงินเนาะก็รู้สึกว่าเออเงินจะผ่านไหมนะคนบางคนมีปัญหาเรื่องรักความรักจะเป็นอย่างไรบางคนมีปัญหาเรื่องสุขภาพบางคนมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับคนรอบข้างรอบกายสังคมที่อยู่บอกได้เลยว่าณตอนนี้นะครับบ้านสีขาวทุกคนเจอความวุ่นวายเกี่ยวกับคำพูดคนเยอะมากๆจริงไหมครับพี่แป้นมาลายเออ นะฮะจริงไหมฮะนะครับนะแม่ชีเฉลิมบอกว่าถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณหนักแน่นไว้นะนะเห็นไหมฮะว่าไพ่ใบแรกก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สองนะไพ่ใบที่สองก็มีผู้ชายสองคนเนี่ยที่อยู่ด้านหลังแล้วก็สองอีกเหมือนกันยืนยันอีกครั้งว่าคุณมีแท้ๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่กับคุณเลยแท้ๆเนี่ยนะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพังอย่างน้อยสองพระองค์อยู่แน่นอนครับอืม นะเออนะฮะพี่น้องเลยรักกระดาบอกว่าใช่ค่ะพี่รัตรานิดาบอกถูกต้องค่ะพี่หนึ่งฤทัยนะฮะบอกจริงค่ะสวัสดีครับพี่สายชนนะพี่พี่แป้นมาลาบอกจริงค่ะปล่อยไปหมดแล้ว <laughs> เนาะเข้าใจเลยเพราะว่าเรื่องราวของของของแม่แป้นมาลัยนะครับหมอเบิ้ลก็มาจะมีส่วนเอี่ยวด้วยอยู่เป็นประจำเออ มันหนีไม่พ้นนะเรื่องราวของคนที่วุ่นวายนะครับนะเอาเป็นว่าฟังมันเป็นเหมือนมารขาวมารดำอยู่ในอยู่ในหูของเราซ้ายขวาตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีพูดดีไว้ก็พอครับช่างมันฮะเรื่องของใครทำอะไรเขาก็ได้กรรมแบบนั้นเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยุ่งจ้าโอเคไหม อ้าวละฮะสวัสดีนะครับพี่นันนันนะน้องหนึ่งฤทัยบอกจริงค่ะคิดไม่ออกหาทางยังไม่เจอใจเย็นครับอย่าเพิ่งคิดมากรอหน่อยรอหน่อยนะว่าจะเป็นอย่างไรฟังเรื่องราวและหาข้อมูลดีๆนะครับน้องหนึ่งฤทัยว่าจะไปทางไหนนะครับนะ พี่บ้านน้ำทองบอกว่าแม่นแท้นะเออนะฮะอ่ะมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับไพ่ใบสุดท้ายเรามาดูกันนะครับว่า ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงจะปังหรือไม่นี่คือคำตอบสุดท้ายครับนับหนึ่ง นับสอง นับสามคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ เออโดนไล่ออกซะแบบนั้นนะคุณนะเป็นไพ่ได้ใบแดงนะครับก็คือการเล่นฟุตบอลใช่ไหมฟุตบอลมันก็เหมือนกับเวลาได้ไพ่แดงก็คือให้ออกจากสนามเลยนะฮะแล้วก็มีผู้เล่นใส่เสื้อหมายเลขเก้านะครับออกสนามเนี่ยอ่า นะครับอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกครับว่า ปล่อยวางชัดเจนมากนะฮะว่าใครก็ตามที่เลือกบ้านสีขาวนะครับปล่อยเขานะน้องหนึ่งฤทัยหาทางออกไม่เจอปล่อยวางอารมณ์ลงแล้วใช้สติในการแก้ปัญหาออกไปสิครับถ้าขาดเรื่องการเงินออกไปหาเงินนะถ้าเกิดว่าทะเลาะกันออกไปหาคนรักไปง้อเขานะไม่ต้องมาดูความผิดหรือความถูกนะบอกเลยนะไพ่ใบนี้บอกว่าให้คุณนะ ลงมือทำนะไม่รู้ว่าคุณกำลังเจอปัญหาอะไรอย่างน้องหนึ่งฤทัยบอกหาทางออกไม่เจอแต่ถ้าคุณลงมือทำคุณจะผ่านได้ถามว่าไพ่ใบนี้ผ่านได้ไหมเป็นไพ่ที่ผ่านได้ถ้าไปอยู่ตำแหน่งอื่นบอกได้เลยครับอืมไม่ดีปรากฏว่าไพ่ใบนี้มาอยู่ตำแหน่งสุดท้ายถามว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะปังไหมก็อาจจะไม่ปังส่งท้ายปีแล้วไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็บอกว่าใบแดงปีนี้ไม่ดีนะแล้วก็ชี้ออกไปก็แสดงว่าปีหน้าน่าจะดีนะครับอ่าปีหน้าน่าจะดีนะเป็นการบอกถึงว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โน่นน่ะถึงถึงจะดีขึ้นไพ่ใบแดงนะครับไพ่แดงอ่ะของการเล่นฟุตบอลคือไม่ดีคือการไล่ออกแต่สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สีแดงคือสีมงคลเนี่ยเพราะฉะนั้นหมอเบิ้ลเชื่อว่านะครับหมอเบิ้ลเชื่อว่าไปรอปีหน้าปีนี้ไม่ต้องหวังของรางวัลปีนี้ไม่ต้องหวังอะไรทั้งสิ้นรอปีหน้านะปีนี้ไม่ได้อะไรหรอกนะส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะ work ปีหน้าจะดีกว่าเนี่ยหรือนะใครก็ตามที่เลือกสีขาวส่วนใหญ่ปีหน้าก็อาจจะมีความชงเกิดขึ้นเนาะไม่ว่าจะเป็นปีจอนะครับปีมะโรงปีมะแม่หรือว่าปีฉลูก็ตามคุณอาจจะชงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนกับว่าไพ่ที่บอกว่าปีนี้ไม่ต้องสนใจครับไปเริ่มต้นใหม่ในปีหน้าดีกว่านะเพราะฉะนั้นปลายปีอาจจะไม่ปังมากนะจ๊ะอาจจะมีปัญหาแต่สุดท้ายปัญหาแก้ได้ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยได้นะใครไม่มีเงินโทรไปขอเงินออกไปหาเงินนะคุณจะได้มาใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องความรักทะเลาะกันอยู่นะครับก็ไปหาคนรักไปง้อไม่ต้องมองว่าใครถูกใครผิดเนี่ยถ้าไม่มีงานออกไปหางานทำถ้างานมีปัญหาออกไปแก้ปัญหานะครับถ้าเรื่องสุขภาพออกไปหาหมอนะกินยานะดูแลตัวเองดีๆแค่นั้นเองครับคือลงมือทำแล้วชีวิตของคุณนะจะประสบความสำเร็จนะครับอย่าไปคิดอะไรมากอย่าไปกังวลว่าฉันจะไปยังไงฉันจะไปยังไงต่ออะไรเงี้ยที่ผ่านมาทั้งไพ่ใบที่หนึ่งและไพ่ใบที่สองบอกได้เลยนะครับว่าเป็นไพ่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทั้งสองเลขเลยบอกได้เลยว่าไพ่สีขาวคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างน้อยสองพระองค์อยู่กับคุณนะไพ่สีแดงมีแค่องค์เดียวแต่ว่าไพ่สีขาวบอกเลยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับคุณสองพระองค์นะฮะอืมแล้วบอกได้เลยนะครับว่าปีนี้นะเหนื่อยสองห้าหกหกเหนื่อยแต่สองห้าหกเจ็ดน่าจะดีขึ้นนะครับ ก็เท่าที่ดูนะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชื่อได้ว่าปีหน้าคุณจะปังกว่าปีนี้นะครับอ่ะใครยอมรับคำทำนายพิมพ์คำว่าสาธุมาเลยนะครับนะปีนี้ไม่ต้องสนใจแล้วปล่อยผ่านนะเหลืออีกแค่ไม่กี่วันอีกสี่วันห้าวันนะข้ามปีแล้วช่างมันเลยครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจหวยไม่ต้องสนใจเลยทั้งสิ้นปล่อยวางมันไปอย่างแม่แป้นมาลัยบอกนะครับปล่อยมันหมดแล้วเนาะปล่อยไปให้หมดแล้วเริ่มต้นใหม่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ้ออ่าสำหรับเคล็ดลับสำหรับบ้านสีขาวนะครับคุณต้องทำบุญกับสิ่งลี้ลับนะครับไม่ว่าจะเป็นทำบุญกับผี หรือทำบุญกับเทพนะสายพระไม่ถูกโฉลกกับคุณครับคุณต้องมาสายเทพนะว่าสีขาวนะเพราะฉะนั้นวันที่หนึ่งนะฮะหนึ่ง สอง สามมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเดินทางไปไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะใครที่อย่างพี่ตาอย่างพี่น้องเรือรักกระดาษอย่างเงี้ยก็ไปไหว้องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ที่วัดสมานอย่างเงี้ยฮะนะแทนที่จะไปไหว้พระพุทธรูปใช่ไหมเปลี่ยนจากพระพุทธรูปไปมูเตลูเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะใครมีเทพที่คุณรักษาอยู่ในตนนะก็กลับไปไหว้เนาะพี่ลาลาดิดาอย่างเงี้ยนับถือองค์ปู่เวสสุวรรณโนอย่างเงี้ยครับก็ไปกลับไหว้ปู่เวสแถวบ้านนะเน้นสายเทพมากกว่าสายพระนะครับไปถวายเทียนนะไปถวายความสว่างนะครับให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะอ่ะจะทำให้เริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดีมากขึ้นเพราะว่าสีแดงหมายถึงสีสีของแสงสว่างนะแนะนำนะครับวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอ่ะประมาณนี้ใครนะข้ามปีนะซื้อเทียนหนึ่งคู่นะไปถวายกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนเองนับถือหรือว่ารักเป็นครูบาอาจารย์นะครับเพื่อให้เปิดแสงสว่างเริ่มต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยเทียนหนึ่งคู่ชีวิตคุณจะปังมากๆสำหรับบ้านสีขาวจ้า